ครับเดี๋ยวเรามาต่อตอนที่สองนะครับ ถ้าจะเปรียบรายวิชาคณิตศาสตร์เครื่องมือกลเป็นเสมือนกับฐานพีระมิดนะครับ ก็ จะดูได้ว่ามันก็จะกว้างขวางนะครับ แต่ ต่อจาก ฐานขึ้นไปนะครับ มันก็จะแหลมขึ้นไปเรื่อยๆ จนสุดปลายพีระมิดนะครับ ดังนั้นนะครับการเรียนวิชากลศาสตร์ เครื่องมือกลนั้นนะครับ เราจึงต้องศึกษาหรือว่าเรียนรู้เนื้อหาที่เป็นพื้นฐาน นะครับ ให้เข้าใจเสียก่อนนะเพื่อที่จะใช้เป็นพื้นฐานความรู้นะครับ ในการนำไปใช้ศึกษา ใน เนื้อหาอื่นๆที่สูงขึ้นต่อไป นะครับ ดังนั้นนะครับพื้นฐานความรู้แรกนะครับที่ นักเรียนทุกคนนะครับจะต้องเรียนนะครับ ซึ่ง เปรียบเสมือนกับเสบียงของการเดินทางนะครับ ก็คือ เรื่อง ปริมาณทางกลศาสตร์นะครับ ซึ่งก็จะแบ่งได้เป็นสองชนิดได้แก่ ปริมาณสเกลาร์ นะครับ กับปริมาณเวกเตอร์ นะครับ เมื่อทุกคนมองเห็นเป้าหมายของการเรียนรู้แล้วนะครับ เราก็จะต้องก้าวต่อไปให้ถึงเป้าหมายให้จงได้นะครับ เดี๋ยวถ้างั้นเราก็มาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ปริมาณสเกลาร์ นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า scalar quantity นะครับ ก็คือปริมาณที่บอกขนาดเพียงอย่างเดียวนะครับ ตามที่เราได้ศึกษานิยาม ศัพท์ข้างต้นมาแล้วนะครับ ปริมาณสเกลาร์ก็คือปริมาณที่บอกขนาดเพียงอย่างเดียว ก็เข้าใจได้อย่างสมบูรณ์ เช่น ระยะทางมวล อุณหภูมิ อัตราเร็ว ปริมาตร งานพลังงาน นะครับ ดังนั้น นะ ระยะทางนะครับ ก็คือการวัดระยะความยาวจากจุดเริ่มต้นจนถึง จุดสุดท้ายนะยกตัวอย่างเช่น ระยะทาง หนึ่ง เมตรนะครับ เหล่านี้เป็นต้น มวลนะครับ ก็คือปริมาณ ขนาดของวัตถุ เช่น ก้อนหินมีมวล หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ถ้าเราพูดเพียงแค่นี้เราก็เข้าใจนะครับ ปริมาณสเกลาร์ นะครับ ก็คือบอกขนาดเพียงอย่างเดียว ก็มีความหมายสมบูรณ์นะครับ คนฟังฟังแล้วเข้าใจนะครับ อุณหภูมินะครับ ก็คือปริมาณที่ใช้บอกระดับความร้อน เช่น คนไข้โควิด สิบเก้า นะครับ มีอุณหภูมิ สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับ ฟังแค่นี้ก็รู้เรื่องนะครับเข้าใจนะครับอัตราเร็ว ก็คือขนาดการเคลื่อนที่หรืออัตราการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของวัตถุ นะครับเช่น รถวิ่งด้วยความเร็ว สิบห้า เมตรต่อวินาที นะครับ เพราะนั้นความอัตราเร็วนะครับมีหน่วยเป็นระยะทางต่อ เวลา นะครับก็คือเมตรต่อวินาทีนะครับ ปริมาตรนะครับก็คือปริมาณของขนาด วัตถุรูปทรงสามมิติ นะครับเช่น น้ำ ในถังนะครับมีปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เมตร นะครับเขียนเป็น สัญลักษณ์ย่อก็คือเมตรยกกำลังสามนะครับก็คือเป็น หน่วยลูกบาศก์นะครับเช่นน้ำ มีปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เมตร อย่างนี้ก็ได้นะครับ งานนะครับก็คือการที่มีแรงมากระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเกิดการ ขจัดนะครับเกิดการขจัด นะครับมีหน่วยเป็น นิวตันเมตรนะครับ พลังงานนะครับก็คืองานที่ต้องใช้ในการเปลี่ยนแปลงจากสภาวะเริ่มแรกไปยังสภาวะนั้นๆนะ ก็อย่างเช่นพลังงานแสงอาทิตย์ นะครับ เปลี่ยน เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เวลานะครับก็คือการวัด ความต่อเนื่องของปรากฏการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับมีหน่วยเป็นวินาทีนะครับ นั่นก็คือปริมาณสเกลาร์นะครับ ต่อมานะครับเราจะมาศึกษา ใน ปริมาณชนิดที่สองก็คือปริมาณเวกเตอร์นะครับ vector quantity นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าเวกเตอร์ก็ได้นะครับ เวกเตอร์ก็คือปริมาณที่ต้องบอกขนาดและทิศทางนะครับจึงจะมีความหมาย ที่สมบูรณ์หรือว่าจึงจะเข้าใจอย่างสมบูรณ์นะครับเช่นการกระจัดความเร็วความเร่งแรงโมเมนตัม เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับในการ บอกปริมาณเวกเตอร์หรือว่าบอกเวกเตอร์นะครับตาม ตัวอย่างข้างล่างนี้นะครับ การกระจัดหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการขจัดนะครับ ตัวอย่างเช่น รถไฟ วิ่งจากจุดเริ่มต้นนะครับไปทางทิศตะวันออก เป็นระยะทางสองร้อยกิโลเมตร นะครับ บอกขนาดนะครับและก็ทิศทางนะครับขนาดก็คือสองร้อยกิโลเมตรนะครับทิศทางก็คือไปทางทิศตะวันออก ต่อไปนะครับตัวอย่างความเร็วนะครับ ตัวอย่างความเร็วนะครับก็คือการแสดงให้เห็นถึงปรากฏการณ์นะครับเช่น เครื่องบินนะครับบินด้วยอัตราเร็ว หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปทางทิศเหนือ นะครับอันนี้ก็คือบอก ขนาดและทิศทาง นะครับขนาดก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทิศทางก็คือไปทางทิศเหนือ นะครับนี่เป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับเป็นเวกเตอร์ ต่อมานะครับตัวอย่างของแรงนะครับ ตัวอย่างของแรงนะครับที่แสดงให้เห็นปรากฏการณ์นี้ก็คือแรงจำนวนสองร้อยนิวตันนะกระทำต่อเสาในแนวดิ่งนะครับ เพราะนั้น แรงนะครับก็คือมีขนาดสองร้อยนิวตัน กระทำต่อเสา ในแนวดิ่งเพราะฉะนั้นแนวดิ่งก็คือทิศทางนะครับก็คือทิศทาง นะครับทิศทางในแนวดิ่งหรือว่าแนวตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นจากที่กล่าวมานะครับคงจะพอทำให้นักเรียนนักศึกษานะครับได้ เข้าใจแล้วว่าปริมาณในทางกลศาสตร์นะครับก็มีอยู่สองชนิดก็คือปริมาณสเกลาร์ก็คือบอกขนาดอย่างเดียว กับปริมาณเวกเตอร์นะคือต้องบอกทั้งขนาดและก็ทิศทางนะครับจึงจะมีความหมายสมบูรณ์นะครับ การศึกษาปริมาณเวกเตอร์นะครับก็จะมีความยุ่งยากมากกว่าการศึกษาเรื่องปริมาณสเกลาร์ บ้างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยว เราจะมาดู คำอธิบาย นะครับที่ครูจะบอกวิธีการหาปริมาณเวกเตอร์นะครับให้นักเรียนได้เข้าใจอย่าง ชัดเจนนะครับเพื่อที่จะเป็นพื้นฐานในการ เรียนในเรื่องของแรงในเรื่องของโมเมนตัมหรือความสมดุลของแรงและก็หน่วยอื่นๆต่อไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการหาปริมาณเวกเตอร์หรือว่าการหาเวกเตอร์นะครับ การหาปริมาณเวกเตอร์นะครับหรือเราเรียกสั้นๆว่าเวกเตอร์ก็คือการรวมเวกเตอร์เดี่ยว หรือจะเป็นการรวมเวกเตอร์ หลายเวกเตอร์หรือว่าหลายอันนะเข้าด้วยกันนะครับเพื่อหาเวกเตอร์ลัพธ์ นะครับเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือ R แล้วก็มีหัวลูกศรกำกับข้างบนนะครับ ซึ่งสามารถหาได้สองวิธีนะครับการหาเวกเตอร์สามารถหาได้สองวิธีก็คือการหาด้วยวิธี ทางกราฟิกนะครับหรือการวาดรูป กับการหาด้วยวิธีทางพิชคณิตหรือการคำนวณนะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและความสะดวกในการหาในการหาปริมาณเวกเตอร์นะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับจึงได้กำหนดสัญลักษณ์ ชื่อเวกเตอร์นะครับด้วยตัวอักษร และมีหัวลูกศรกำกับอยู่เหนือตัวอักษรเช่น ตัวนี้นะครับก็คือ ตัว A แล้วก็มีหัวหัวลูกศรกำกับอยู่ข้างบนเราเรียกว่าเวกเตอร์ A นะครับส่วนตัวนี้นะครับเราเรียกว่าเวกเตอร์ B แล้วก็ตัวนี้นะครับเราเรียกว่าเวกเตอร์ลัพธ์นะครับเราเรียกว่าเวกเตอร์ลัพธ์นะครับเขียนแทนด้วยตัว R หัวลูกศรกำกับด้านบนแต่เรา อ่านว่าเวกเตอร์ลัพธ์นะครับตัวนี้นะครับ นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าตา ของ เวกเตอร์ นะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับตามรูปที่หนึ่ง นะครับ สัญลักษณ์ของเวกเตอร์นะครับ นะครับก็จะเขียนแทนด้วยลูกศรนะครับลูกศรลูกศรลูกศร นะ นะอันนี้ก็คือเส้นขนาดหัวลูกศรและก็ หัวลูกศร นะครับ เพราะฉะนั้น ความยาวเส้นของหัวลูกศรจะแทนขนาดนะครับจะแทนขนาดของเวกเตอร์ ส่วนหัวลูกศรจะแทนทิศทางของเวกเตอร์นะครับ จะแทนทิศทางของเวกเตอร์ นะครับ เพราะฉะนั้นขนาดของเวกเตอร์ตามตัวอย่างนี้นะครับก็จะเริ่มวัดตั้งแต่ จุดนี้นะครับ ไปจนถึง สิ้นสุดหัวลูกศรนะครับไปจนถึงสิ้นสุดหัวลูกศร นะครับเพราะฉะนั้น เรามาดูรูปนี้นะครับ ก็จะเป็นการเขียน ขนาดของเวกเตอร์ นะครับก็คือเวกเตอร์ A นะครับเวกเตอร์ A นะครับ อันนี้เขียนไปใน แนวนอนนะครับหรือเราเรียกว่าทิศตะวันออกก็ได้นะครับ เขียนไปในแนวนอนนะครับ หัวลูกศรชี้ไปทางทิศ ตะวันออกนะครับเราเรียกว่า เวกเตอร์ A มีขนาด นะขนาดก็คือความยาวของ ของเส้นลูกศรนี้แล้วก็หัวลูกศรชี้ไปทางทิศตะวันออกนะครับก็คือเวกเตอร์ A นะครับมีขนาดและทิศทางไปทางทิศตะวันออกนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูในรายละเอียดที่ ลึกขึ้นมาอีกนะครับในการหาปริมาณเวกเตอร์นะครับ ด้วยวิธีทาง กราฟิกหรือการวาดรูปนะครับ การหาปริมาณเวกเตอร์ด้วยวิธีทาง กราฟิกนะครับหรือการวาดรูปสามารถทำได้สองแบบนะครับก็คือการบวกและก็การลบเวกเตอร์นะครับ ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวอย่างที่หนึ่ง นะครับจงหาเวกเตอร์ลัพธ์นะครับเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือตัว R แล้วก็มีหัวลูกศร นะครับของเวกเตอร์ A นะครับนี่เวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B นะครับ เพราะฉะนั้นตัวอย่างแรกนะครับก็จะเป็นการ หาเวกเตอร์ นะครับหรือว่าการรวมเวกเตอร์ นะครับที่มีขนาด และทิศทางเดียวกัน นะครับที่มีขนาดและทิศทางเดียวกัน นะครับเช่น ทิศทางในแนวนอน นะครับ หรือทิศทางในแนว ดิ่งหรือว่าแนวตั้ง นะครับก็สามารถที่จะรวมกันได้ เพราะฉะนั้นเรามาดูตัวอย่างนี้นะครับตัวอย่างนี้ นะครับจงหาเวกเตอร์ลัพธ์ นะครับ จากเวกเตอร์ A บวก เวกเตอร์ B นะครับ จงหาเวกเตอร์ลัพธ์ ของเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการหา เวกเตอร์ โดยการวาดรูปนะครับเราก็จะเริ่มต้นจากการวาดรูปนะครับเอาไม้บรรทัดมานะครับแล้วก็ลากเส้นนะครับ ลากเส้น นะไป ในแนวนอนนะครับทิศทางด้าน ตะวันออกหรือด้านขวามือนะครับ ลากมาเวกเตอร์ A นะครับ จะใส่ขนาดด้วยก็ได้นะครับ สามจุดห้า นิวตันนะครับ แล้วก็วาดรูปอีกรูปหนึ่งก็คือเวกเตอร์ B นะครับเวกเตอร์ B นะลากไปตาม แนวนอนเช่นเดียวกันจะใส่ขนาดด้วยก็ได้นะครับ สองจุดห้า นิวตัน นะครับเพราะฉะนั้นเวกเตอร์ลัพธ์ก็คือ ผลบวกหรือว่าผลรวมของ เวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B นะครับวิธีการทางการวาดรูปก็คือ เราเอาเวกเตอร์สองเวกเตอร์นี้มาต่อกันนะครับเอามาต่อกันก็คือเอา หางเวกเตอร์ B มาต่อหัวเวกเตอร์ A นะครับ นะเพราะฉะนั้น เราก็จะทำการวาดรูปใหม่นะครับ ที่ทำการต่อกันแล้วก็คือลากตั้งแต่ ตัวนี้นะครับ นะ เริ่มตั้งแต่ก้นเวกเตอร์ A นะครับก้นเวกเตอร์ A แล้วก็ลากมานะครับ แล้วก็ตัวด้วยก้นนะครับของเวกเตอร์ B นะครับลากยาวต่อมานะครับเพราะฉะนั้นการวัด ขนาดของเวกเตอร์นะครับก็คือวัดจากจุด เริ่มต้นนะครับไปจนถึงจุดสุดท้าย เพราะฉะนั้นนะครับผลลัพธ์หรือว่าแรงลัพธ์ของเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B นะจึงได้ ความยาวเท่านี้นะครับ ได้ความยาวเท่านี้นะครับนี่คือการวาดรูปนะครับขนาดเราสามารถทราบได้โดยการเอาบรรทัดมาวัดนะครับเห็นไหมครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันชี้อยู่ตรงเลขหกนะครับชี้อยู่ตรงเลขหก นะครับ หรือถ้าเราจะบวก เอาตัวเลขมาบวกกันนะครับโดยการคำนวณก็คือเอา สามจุดห้า บวก สองจุดห้า ก็เท่ากับ หก เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตัวอย่างนี้นะครับเวกเตอร์ลัพธ์ของเวกเตอร์ A บวก B นะครับจึงเท่ากับ หกนะครับจึงเท่ากับหกนิวตันนะครับ ต่อไปมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ การบวกเวกเตอร์นะครับที่มีขนาดและทิศทางหลายทิศทาง นะครับเมื่อสักครู่เป็นการรวม เวกเตอร์ในทิศทางเดียวกันนะครับ แต่ตัวอย่างที่สองเป็นการรวมเวกเตอร์หรือหาเวกเตอร์ลัพธ์ในในหลายเวกเตอร์ที่มีทิศทาง แตกต่างกันนะครับอย่างเช่น ตัวอย่างนี้นะครับเวกเตอร์ A นะครับมีขนาดทิศทางไปไปตามแนวนอน ส่วนเวกเตอร์ B นะครับมีขนาดทิศทาง เฉียงขึ้นนะครับเฉียงขึ้นนะครับเพราะนั้นการรวมเวกเตอร์ก็คือ การรวมเวกเตอร์ในทางการวาดรูปหรือในทางกราฟิกนะครับก็คือจะต้องเอา เวกเตอร์มาต่อกันก็คือเอาหางเวกเตอร์ นะครับมาต่อหัวเวกเตอร์นะครับก็จะได้รูป ตามรูปนี้นะครับเวกเตอร์ A นะครับเวกเตอร์ A ก็ลากมาเหมือนเดิมนะครับลากมาเหมือนเดิมจากนั้นก็เอาหางเวกเตอร์ B มาต่อหัวเวกเตอร์ A เฉียงขึ้นไป ด้านบนนะครับเฉียงขึ้นไปด้านบน จากนั้นก็หาเวกเตอร์ลัพธ์นะครับเวกเตอร์ลัพธ์ก็คือตัว R แล้วก็มีหัวลูกศรด้านบนนี้ครับเราเรียกเวกเตอร์ลัพธ์นะครับ นะครับก็ หาได้โดยการวัดจากจุดเริ่มต้น มาจนถึงจุดสุดท้ายอันนี้ก็ให้ใช้บรรทัดวัดนะครับนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับเวลาเราวัดเราก็จะเอาบรรทัดวัดจากจุดนี้ ขึ้นมาจนถึงจุดนี้นะครับเราจะก็จะทราบ ขนาด ของ เวกเตอร์ลัพธ์และก็ทิศทางทิศทางก็ไปตามหัวลูกศรนี้นะครับก็เฉียงขึ้นนะครับเฉียงขึ้น ไปอย่างนี้นะครับ หรือ นะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเราจะต่ออย่างนี้ก็ได้นะครับเราจะ เริ่มจากการ ลากเวกเตอร์ B ก่อนก็ได้นะครับ ขึ้นมานะครับในทางเฉียงด้านบน จากนั้นก็เวกเตอร์ A นะครับหางเวกเตอร์ A มาต่อนะครับ ลากไปด้าน ทิศตะวันออกนะครับจากนั้นก็ลากเส้นจากจุดเริ่มต้นไปจนหาจุดสุดท้ายเพื่อหา เวกเตอร์ลัพธ์นะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้บรรทัดวัดนะครับจากจุดนี้ ไปจนถึงจุดนี้นะครับนั่นก็คือขนาดของเวกเตอร์ลัพธ์นะครับทิศทางก็ไปตาม ทิศทางนี้ก็คือเขาเรียกว่าตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตะวันออกเฉียงเหนือขึ้นไปอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาอีกมาดูตัวอย่างหนึ่งนะครับ การหาเวกเตอร์ลัพธ์ของเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B นะครับกรณีที่กำหนด ขนาดของ เวกเตอร์ แต่ละตัวเอาไว้นะครับเช่นเวกเตอร์ A นี้มีขนาดเท่ากับ หนึ่งจุดห้า นิวตันเวกเตอร์ B นะครับมีขนาด และทิศทางนะครับเฉียงขึ้นไปดังรูปนี้ขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็มาหาเวกเตอร์ลัพธ์นะครับก็คือ เริ่มต้นจากการวาดรูปนะครับก็คือลากเส้นของเวกเตอร์ A มาทิศตะวันออก แล้วก็วาด รูปนะครับโดยเอาหางของเวกเตอร์ B มาต่อหัวนะครับลากขึ้นไปเฉียง เหนือขึ้นไป ลากจากจุด เริ่มต้นไปหาจุดสุดท้าย นะครับแล้วก็ใช้บรรทัดวัดนะครับใช้บรรทัดวัด นะครับวัดขนาดของเวกเตอร์ลัพธ์นะครับ วัดแล้วได้เท่ากับ สอง จุดหก นิวตันทิศทาง เป็นมุม ซีตานะครับยี่สิบเก้าองศา ต่อมานะครับ การบวกเวกเตอร์ กรณีที่ เวกเตอร์มีหลายอันนะครับหรือหลายเวกเตอร์ก็คือมากกว่าสองเวกเตอร์ นะครับจงหาเวกเตอร์ลัพธ์ของเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B บวกเวกเตอร์ C นะครับ เวกเตอร์ A นะครับมีขนาดทิศทางแนวนอน เวกเตอร์ B นะครับเฉียงเหนือขึ้นไป ส่วนเวกเตอร์ C นะครับก็ ตะวันตกเฉียงเหนือขึ้นไปอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น นะเรามาหาเวกเตอร์ลัพธ์โดยการ ลากเวกเตอร์ A มานะครับแล้วก็ต่อด้วยเวกเตอร์ B นะแล้วก็ต่อด้วย เวกเตอร์ C นะครับเอาหางเวกเตอร์มาต่อนะครับ จากนั้นก็ หาแรงลัพธ์เริ่ม วัดจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดสุดท้าย นี่ก็คือขนาดของแรงลัพธ์ ของเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B บวกเวกเตอร์ C นะครับวัดขนาดได้เท่าไหร่ นะทิศทางก็ไปตามหัวลูกศรนะครับนี่วิธีการนะครับ วิธีการหาเวกเตอร์ หรือจะมาดูตัวอย่างนี้กรณีที่เวกเตอร์นะครับมี หลายเวกเตอร์สังเกต นะครับตามโจทย์นี้จะเห็นได้ว่าเขาเอาเวกเตอร์มาจัดอยู่ใน รูปพิกัดแนวแกน x กับแนวแกน y นะครับ บอกทั้งขนาดและก็ ทิศทางไว้แล้วทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการหาแรงลัพธ์หรือเวกเตอร์ลัพธ์นะครับเราจะทำอย่างไรนะครับ นะ เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะเอาเวกเตอร์ย่อยแต่ละตัวนะครับมาวาดรูปนะครับ เริ่มต้นจากเวกเตอร์ A นะครับจะเห็นได้ว่าเวกเตอร์ A นะครับไป ลากไปแนวนอนนะครับ ทิศตะวันออกนะครับก็คือฝั่งขวามือนะครับก็เอามา ลากอย่างนี้นะครับต่อไปเวกเตอร์ B เวกเตอร์ B นะอยู่ในทิศตะวันออก เฉียงเหนือนะครับก็ลากขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ต่อไปเวกเตอร์ C นะครับอยู่ในทิศตะวัน ตกเฉียงเหนือนะครับก็ลากขึ้นมาอย่างนี้นะครับจากนั้นก็ลาก นะครับเวกเตอร์ลัพธ์นะครับจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายก็คือเวกเตอร์ลัพธ์ นะครับ แล้วก็วัดมุมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในการวัดมุมนะครับเราก็หาบรรทัดที่มันสามารถวัดมุมได้นะครับมาวัดนะครับ นะแล้วเราก็จะรู้ว่ามันคือกี่องศา นะครับมันคือกี่องศา นะครับ เวกเตอร์ลัพธ์ก็บรรทัดวัดอีกนะครับเราก็จะรู้ว่าความยาวมันเป็น กี่หน่วยหรือว่ากี่นิวตันนะครับ เพราะฉะนั้นจากโจทย์นี้นะครับเขาก็วัดมาให้แล้วนะครับว่า แรงลัพธ์หรือว่าเวกเตอร์ลัพธ์นะครับของ ของรูปนี้นะครับเท่ากับ สองจุดสองห้า นิวตันแล้วก็มุม หกสิบหก องศา นะครับหกสิบหก องศา นะครับ